สวัสดีนักเรียนป .6 ทุกคนค่ะ รายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ภัยธรรมชาติและปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ ภัยธรรมชาตินะคะ คือภัยอันตรายต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และสามารถส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตได้ และภัยธรรมชาตินะคะ ยังสามารถสร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติได้ด้วย ตัวอย่างเช่นนะคะ อุทกภัย วาตภัย ธรณีพิบัติภัย เป็นต้นค่ะ โดยภัยแต่ละประเภทนะคะ จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราจึงควรที่จะศึกษาแนวทางในการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยค่ะ ภัยธรรมชาติและธรณีพิบัติภัยที่ควรรู้นะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. น้ำท่วมหรืออุทกภัยค่ะ น้ำท่วมหรืออุทกภัยนะคะ คือปรากฏการณ์ที่น้ำไหลท่วมพื้นดินหรือพื้นที่แห้ง ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเกิดน้ำท่วมนะคะ ก็คือเกิดจากฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานหลายวันนะคะ ซึ่งส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาจากภูเขานะคะ หรืออาจจะเกิดจากน้ำทะเลหนุนสูง เกิดจากพายุหรือว่าลมมรสุมเป็นต้น ซึ่งดินนะคะไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำไว้ได้ทั้งหมด จึงทำให้น้ำนั้นเกิดการท่วมขังนะคะ วิธีป้องกันค่ะ 1. ปลูกพืชคลุมดินเพื่อช่วยดูดซับน้ำนะคะ 2. หมั่นกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ 3. ขุดลอกคลองค่ะ 4. การอนุรักษ์ป่าไม้และการปลูกป่าทดแทน และ 5. การสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำ แนวทางในการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยนะคะ นักเรียนควรจะติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอในช่วงที่เป็นฤดูฝนนะคะ เมื่อเกิดน้ำท่วมควรจะปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ดึงปลั๊ก แล้วก็ปิดแก๊สหุงต้มให้เรียบร้อย ระวังสัตว์มีพิษและที่สำคัญเลยห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ ผลกระทบจากน้ำท่วมส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตร ปศุสัตว์ แล้วก็แหล่งน้ำต่างๆ ได้รับความเสียหายค่ะ อาจจะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมาด้วยนะคะ เช่นโรคน้ำกัดเท้า โรคตาแดง โรคฉี่หนู เป็นต้นค่ะ ต่อไปดินถล่มค่ะ ดินถล่มคือการเคลื่อนที่ของมวลดิน โคลน หิน หรือว่าเศษไม้นะคะ ไหลลงมาตามแนวลาดเอียงตามแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ สาเหตุหลักๆนะคะ ก็เกิดจากการที่น้ำป่าไหลหลาก เกิดจากแผ่นดินไหว หรือว่าเกิดจากภูเขาไฟระเบิดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดจากฝีมือมนุษย์เนี่ยก็อาจจะเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า หรือการก่อสร้าง การทำเกษตรแบบไร่เลื่อนลอยนะคะ เหล่านี้นะคะจะทำให้พื้นดินมันมีความลาดชัน และสามารถเกิดดินถล่มได้ ซึ่งดินถล่มแบบต่างๆนะคะ จะมีการไหลตามระนาบ การเลื่อนถลาย การไหล หรือว่าการร่วงหล่นเป็นต้นค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ ก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่ทำไร่เลื่อนลอย ไม่ปลูกสร้างบ้านหรือว่าสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำค่ะ แนวทางในการปฏิบัตินะคะ ก็ติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ หากในบริเวณนั้นเกิดดินถล่ม เราควรจะอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ ผลกระทบนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตร สิ่งปลูกสร้างนะคะ ต่อไปแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวคือการสั่นสะเทือนของแผ่นดินที่รู้สึกได้ณบริเวณใดบริเวณหนึ่งบนผิวโลก สาเหตุนะคะก็เกิดจากการที่แผ่นดินหรือว่าแผ่นเปลือกโลกเกิดการเคลื่อนตัวนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการคดโค้งโก่งตัวอย่างฉับพลันทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ นอกจากนี้ยังเกิดจากสาเหตุอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระเบิดนะคะของมนุษย์นะคะ การระเบิดเนี่ยอาจจะเป็นการทดลองการใช้ระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าเกิดจากการระเบิดเพื่อทำเหมืองแร่อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ลักษณะการเกิดของแผ่นดินไหวนะคะ ก็จะมีแบบรอยเลื่อนปกติ ปกตินี่ก็คือเลื่อนตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ รอยเลื่อนย้อน ย้อนนี่ก็จะเป็นในลักษณะ รอยเลื่อนขยับตัวขึ้นนะคะ ต้านแรงโน้มถ่วงของโลก และแบบที่ 3 รอยเลื่อนตามแนวระดับนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนจากหน้าไปหลังหรือซ้ายไปขวาเป็นต้นค่ะ แนวทางในการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยนะคะ ควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ซ้อมรับมือกับแผ่นดินไหว เช่น ถ้าเราอยู่ภายในอาคารควรจะหมอบอยู่ใต้โต๊ะใต้เตียงที่มีความแข็งแรงนะคะ ไม่อยู่ใกล้ประตูหน้าต่างที่เป็นกระจกนะคะ และที่สำคัญห้ามไปอยู่ระเบียงโดยเด็ดขาด เมื่อการสั่นสะเทือนหยุดลงให้รีบออกจากตัวอาคารทันที แต่การออกจากตัวอาคารนักเรียนห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดค่ะ หากเรากำลังอยู่ในรถนะคะ แล้วเกิดแผ่นดินไหวเราควรที่จะหยุดรถแล้วก็อยู่ภายในรถก่อน เมื่อการสั่นสะเทือนหยุดลงแล้วเราค่อยออกจากรถไปนะคะ แต่ที่สำคัญห้ามไปอยู่ใต้สะพาน ห้ามไปอยู่ใต้ทางด่วนหรือบนทางด่วนเด็ดขาดนะคะ หากเราอยู่นอกอาคารนะคะกำลังเดินๆอยู่แล้วเกิดแผ่นดินไหว เราควรจะไปอยู่ในพื้นที่โล่งนะคะ อย่าไปอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าหรือว่าต้นไม้เด็ดขาดค่ะ เมื่อแผ่นดินไหว หยุดลงนะคะ เราก็ตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ทรัพย์สินผลกระทบนะคะทำให้แผ่นดินแยกตัวออกจากกัน อาจจะเกิดภูเขาไฟระเบิดตามมา อาจจะเกิดดินถล่มหรือว่าสึนามิตามมาได้ เกิดความเสียหาย ต่อบ้านเรือนทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างต่างๆ แล้วก็อาจจะทำให้มนุษย์เสียชีวิตได้ค่ะ ภัยพิบัติต่อไปนะคะสึนามิ สึนามิคือคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรนะคะ ซึ่งการเคลื่อนตัวของมันเนี่ยจะเข้าสู่ชายฝั่ง ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเกิดสึนามิอาจจะเกิดจากแผ่นดินไหวนะคะ ซึ่งแผ่นดินไหวเนี่ยจุดศูนย์กลางอยู่ภายใต้ทะเลลึกจึงสามารถทำให้เกิดสึนามิได้ แนวทางในการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยเมื่อเกิดสึนามินะคะ ให้นักเรียนติดตามข่าวสาร การเกิดแผ่นดินไหว การเตือนภัยสึนามิ หากนักเรียนอยู่บริเวณชายฝั่งนะคะ แล้วมี การเตือนภัยว่าเกิดสึนามิให้นักเรียนรีบอพยพตัวเอง ขึ้นสู่ที่สูงนะคะ แล้วก็ออกห่างชายฝั่ง และหากสังเกตว่าน้ำทะเลลดลง หรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ให้ออกจากบริเวณนั้น ถ้านักเรียนติดอยู่ในรถขณะเกิดสึนามินะคะ ให้นักเรียนลงจากรถแล้วก็รีบอพยพตัวเองขึ้นสู่ที่สูง แล้วก็ห่างไกลจากชายฝั่งทันที แต่ถ้าหากนักเรียนอยู่กลางทะเลลึกนะคะ แล้วขณะนั้นมีการเตือนภัยว่าเกิดสึนามิ ให้นักเรียนเนี่ยขับเรือนะคะ ไปให้ไกลไปอยู่กลางทะเลลึกมากที่สุดนะคะ เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากคลื่นของสึนามินั่นเอง ผลกระทบจากสึนามิค่ะ ก็อาจจะส่งผลให้สิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมเกิดความเสียหายได้ ไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลนปะการังใต้ท้องทะเลเป็นต้นค่ะ และภัยพิบัติสุดท้ายนะคะ การกัดเซาะชายฝั่ง คือการที่ชายฝั่งถูกทะเลกัดเซาะนะคะทำให้พื้นดินเนี่ยเกิดความเสียหายสึกกร่อนไป สาเหตุหลักๆนะคะ ก็จะเกิดจากการกัดเซาะของคลื่นนะคะ ที่มาจากลมมรสุมพายุน้ำขึ้นน้ำลง หรืออาจเกิดจากการกระทำของมนุษย์เช่น การสร้างถนนริมชายฝั่งนั่นเองค่ะ แนวทางในการเฝ้าระวังนะคะ ก็ควรจะปลูกป่าชายเลน สร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมน้ำ การสร้างกำแพงป้องกันคลื่นริมชายหาด การปักไม้ไผ่ในพื้นที่หาดโค่น การสร้างเขื่อนกันคลื่นนอกชายฝั่ง หรือว่าการฟื้นฟูชายหาดด้วยวิธีการต่างๆนะคะ เช่น การเททรายไปบริเวณที่มีการกัดเซาะเป็นต้นค่ะ ผลกระทบของการกัดเซาะชายฝั่งนะคะทำให้ชายฝั่งเนี่ยเกิดการสึกกร่อนพังทลายไปทำให้พื้นดินนะคะ เกิดความเสียหายหายไปนะคะ ก็จะส่งผลให้ป่าชายเลนหรือพื้นที่การเกษตรที่อยู่ใกล้บริเวณชายฝั่งนั้น ได้รับความเสียหายเป็นต้นค่ะ ค่ะวิทยาศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 202 และ 203 นะคะ ซึ่งมีธรณีพิบัติภัยทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน มีน้ำท่วม ดินถล่ม แผ่นดินไหว สึนามิ และการกัดเซาะชายฝั่งค่ะ ให้นักเรียนบอกความหมายของธรณีพิบัติภัย แล้วก็บอกผลกระทบของธรณีพิบัติภัยทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูนุ้ยค่ะสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ